เอาไปไหมคะ เอาพี่จ๋าวันนี้เรื่องดีเรื่องงามเรื่องงามยามดีกับการเลือก
ครับ เลิกงามยามดีครับผม
การเลือกเขาเจอกับแอดวันวังเข้า
ใช่ครับ ก็วันนี้มางานเปิดตัว ไม่ใช่งานเปิดตัวเปิดตัวไปมา สอง วันแล้ว แต่ว่ามาที่ Pop Up Store ครับผมของทาง ColorsCulture ครับก็พี่เพิ่ง rebranding ใหม่ด้วยครบรอบ สาม ปีพอดีครับผมก็เลยมาจัด Pop Up Store ที่ One Bangkok
มีความพิเศษยังไงฮะกับการ rebranding ครั้งนี้
ก็การ rebranding ครั้งนี้นะครับ ก็เราจะปรับเปลี่ยน direction ของทาง ColorsCulture ใหม่ให้มันรู้สึกว่ามีความโตขึ้นด้วย แต่ยังมีความสนุกของตัว identity ของแบรนด์อยู่ แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเออเราได้ใช้มันทุกวันจริง ๆ แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นมากๆ
อย่างคอลเลคชันนี้มีความพิเศษแตกต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงครับ
คอลเลกชันนี้ใช่ไหมครับ ก็ คือสำสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับผมก็สามารถซื้อสินค้ากลับไปได้เลยนะครับ ปกติจะเป็นการ pre-order แล้วก็คอลเลกชันนี้นะครับ เรื่องสีหรือว่าเรื่องเอ่อ material ต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกับของคอลเลกชันที่ผ่านๆมาทั้งหมดเลย
เป็นไงบ้างการออกแบบ
การออกแบบรอบนี้
ได้ได้ได้เลย
ก็จะรู้สึกให้มันมีความแบบว่ามีความ cool ขึ้นครับผมมีความแบบว่าเรียบขึ้น แต่ก็ยังมีความสนุกของตัว character ต่างๆ ที่แบบทุกคนได้เห็นอยู่ ตัวนี้
ตัวตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ชื่อวูดดี้ครับอีกตัวหนึ่งชื่อชับบี้
อ่ะมันมันมันที่มายังไงฮะวูดดี้กับชัปปี้
มันเป็นมันเป็นงานศิลปะ
อ่า
งานศิลปะไม่มีขอบเขต เป็นเรื่องของจินตนาการ ก็เป็นเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัว main character ครับผมของทาง ColorsCulture มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าเออเรา develop มันมาเปลี่ยนหน้าตามันมาจนมันกลายเป็นตัวนี้เลยครับ
สีสันที่เราใส่เข้าไปในตัว กะลิของแต่ละตัวสองตัวคือต่างกันเลยนะสีสันที่ใส่ลงไป
ใช่ครับ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนชับบี้ก็จะมีความแบบว่าซนๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยวูดดี้ก็จะมีความเท่มากกว่า
เนี่ยฮะพอเห็นแบบแฟนคลับให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ดีใจครับดีใจก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ เพราะว่าไม่ได้แบบว่าห่างหายจากการออกอีเวนต์ไปนานสักพักหนึ่งด้วยครับผมแล้วก็พอได้กลับมาเจอแฟนๆทุกคนก็ดีใจมากๆครับ
อย่าง store ที่นี่จะเปิดกี่วันยังไงครับพี่
ก็ Pop Up Store ที่นี่ก็จะเปิดถึงวันที่ สี่ มกราครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้มาดูสินค้าของจริงได้ครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าของทาง ColorsCulture นะครับ ได้ที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท color culture dot store นะครับ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ครับ ขายตรงค่ะ สแกนเลยค่ะ
ที่แล้วหลังจากนั้นยังมี store อยู่ที่นี่ไหมฮะหรือว่าแค่ช่วงนี้แล้วก็จะเก็บ
store ก็จะถึงวันที่ สี่ มกราใช่ครับ
ตรงที่สี่ อย่างในในคอลเลคชันนี้มีรูป พอดีเอาเสื้อผ้าครับมีรูปแบบกี่รูปแบบยังไงอ่ะ
โหเยอะมากครับ รอบนี้ก็จะมามีผ้าพันคอทั้งหมด สาม แบบครับผม มีตัวสเวตเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับผม สอง ลาย แล้วก็จะมีคาร์ดิแกนทั้งหมด สาม สี มี hoodie อีก สอง สี มี beanie อีก สาม T-shirt อีก สอง กระเป๋า สอง charm กระเป๋าอีก สอง ครับ ทุกอย่าง
ยัง pre-order ได้ยัง pre-order ได้ใช่ไหมครับ
ยังยังได้อยู่ตอนนี้ก็คือเปิดขายแล้วครับพร้อมส่งแล้วแล้วก็สินค้าบางอย่างก็ที่นี่ก็เริ่มหมดแล้วด้วยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะ
ยังได้
restock ทั้งหมดใหม่ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ครับก็สามารถไปซื้อออนไลน์ได้ด้วย
ทุกรูปแบบคือพี่ลงรายละเอียดเองหมดเลย
ใช่ครับก็จะเป็นคนเลือกแบบว่าทุกๆงานแบบว่าหมายความว่า material ต่างๆอะไรเงี้ยทางทีมก็จะเป็นคนคัดกรองมาระดับหนึ่งครับผมสุดท้ายพี่ก็จะมา final ว่าฟอนต์ใหญ่ขนาดนี้โอเคไหมเทคนิคการตัดเย็บเป็นยังไงควรจะปักแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะดูทุกอย่างเลย
ทำไมละเอียดลอจังลงรายละเอียดเยอะจังเรา
ก็อยากให้ทุกคนได้ของที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเป็นคนชอบแบบว่าแต่งตัวอยู่แล้วด้วยเราก็จะรู้ว่าแบบเอออะไรที่มันแบบว่าที่มันดีมันก็จะอยู่ใน detail จริงๆอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ทุกคนได้ได้รับของที่มันดีที่สุดจริงๆครับ
ให้ฝากหน่อยละกันสำหรับแบรนด์
ได้ครับยังไงก็ฝาก ColorsCulture ด้วยนะครับเดินทางมาครบรอบสามปีแล้วนะครับผมเป็นปีที่สามแล้วก็ฝาก Pop Up Store นะครับผมที่นี่ด้วยที่ One Bangkok นะครับก็สามารถมาดูกันได้จนถึงวันที่สี่มกรานะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่เลยครับผมตั้งแต่วันมะรืนนี้เป็นต้นไปครับ
ห่างหายจากการออกงานนี้เป็นไปนานพอสมควรเลยดี
สมควรเลยครับ
ไปทำอะไรมาคะลูก
ทำงานทุกวัน ก็แบบว่ามีงานแบบว่า ช่วงนี้จะเป็นซ้อมครับช่วงนี้จะเป็นซ้อมด้วยแล้วก็มีเพิ่งถ่าย เอ็ม วี จบไปตัวหนึ่งด้วยครับ แล้วก็เตรียมตัวงานสำหรับคอนเสิร์ตต่างๆแล้วก็โชว์ที่จะถึงปลายปีทั้งหมดครับ
แต่ถ้าปลายปีนี้มีมีโชว์เยอะมากเลยเหมือนกันนะต้องมีเวทีเขาดาว
ก็สามโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเยอะอยู่ครับผม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
แต่ละโชว์เป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่มองพี่บีแล้ว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับก็จริงๆรู้สึกว่าทำงานช่วงนี้สนุกมากแล้วก็ชอบอากาศด้วยแบบเริ่มเย็นๆแล้วด้วย
แต่จริงช่วงนี้มันช่วงพักผ่อนนะคุณก็ต้องมีแผนที่จะต้องไปเที่ยว
ใช่ไหมพี่หนุ่มจะพักผ่อนเนาะ คนก็จะไปทงไปเที่ยวเนาะ ไปพงไปพักไปทงไปเที่ยว ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเรายังรับได้เราร่างกายยังไหวก็ยังอยากจะรับงานอยู่
อยากจะโชว์แต่ละโชว์มันต้องมีความแตกต่างกันเพราะแต่ละเวทีมันคือละเวทีเลยนะ
ใช่ครับก็พยายามทำโชว์สามโชว์เนี่ยให้มีความต่างกันทั้งหมดแล้วก็เอ่อตัวแบบว่า detail ต่างๆภายในโชว์เนี่ยก็จะแตกต่างกัน song list ก็จะแตกต่างกันด้วย
คุณบิวกิ้นเขากลับมาแล้ว
คุณบิวกิ้นคือใครอ่ะ คุณ
ยังไงฮะได้เจอกันได้ยังอาจจะเจอกันบ้างหรือยังพีตั้งแต่เขากลับมา
กลับมาแล้วฮะ ยังไม่ได้เจอเลยที่จริงต้องเจอกันแล้วครับที่จริงแบบว่าวันสองวันที่ผ่านมาต้องเจอกันแล้ว ก็ ที่จริงอาทิตย์นี้ต้องเจอเขาทุกวัน
แต่ยังไงเขาป่วย
เขาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ เขาป่วย
เออ
แต่ถ้าแบบว่า หนูไปอยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยหนูกลัวเขาจะแบบมาติดไงเขาจะห้ามใจไม่ไหวมาอยู่ใกล้หนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ส่ง ส่งกำลังใจยังไงนะ
ก็มีโทรไปครับก็เช็คตลอดว่าแบบว่า
มัน delay มัน delay มัน delay อ่ะพูดเหมือนเดิมว่าที่มัน
ไม่เลย
delay
อ๋อ
มาดูไลฟ์ไง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ส่งกำลังใจตลอดครับผม ก็ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นแล้วเขาบอกเมื่อวานก็ก็มีไข้ขึ้นสูง แล้วก็แบบว่าหนาวสั่นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ เขาน่าจะไปกินยาเรียบร้อยแล้วหาหมอเรียบร้อยแล้ว
งั้นแสดงว่าเดี๋ยวพอตอนซ้อมนี่มันก็ต้องแบบว่าเออเร่งรัดกันมากขึ้นเพราะว่ามันจะต้องขึ้นคู่นี่นะ
ใช่ครับก็ก็ตอนซ้อมก็คงกลับมาเจอกันแบบว่าเยอะขึ้น ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปก่อนนะคะ
แต่งานงานเราคู่ของงานคู่ของเราสองคนก็จะมีต่อเนื่องเลยใช่ไหมพี่
ก็จะมีต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็จะมีหนังด้วยปีหน้าครับผม วันที่ ยี่สิบ มีนาก็จะฉายแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทครับ โปรโมทหนังเรื่องซองแดงแต่งผี อย่างเมื่อวานก็ไปโปรโมทมา แล้วก็จะเจอกันอีกยาวๆเลยครับ พีพีกับบิวกิ้น
ถามเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจะพี่จอยกับทีมเนี่ย
ใครไม่อ่านไลน์
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ยังไม่อ่านไลน์
หนูไม่อ่านทุกคน
เขาอ่านเขาพิมพ์ไปแล้วพี่ก็ไม่อ่าน
หนูไม่อ่านไลน์ทุกคนจริงๆ หนูอ่านไลน์แม่ไหม หนูชอบโทรศัพท์มากกว่า ไลน์ไม่ค่อยอ่านจริงๆครับ น้อยใจอะไร ส่งไลน์มาแต่ละอย่าง ส่งมาให้โอนค่านู่นค่านี่ ใครจะไปอ่าน
เขากลับมาเขามีของ เห็นนะ
เป็นเรื่องของการโอน
เขากลับมามีของขวัญมาให้มั้งไหมติดมือมาให้มั้งพี่พี
ไม่เห็นเลยอ่ะพี่หนุ่มไหนอ่ะของขวัญน่ะเนี่ยเราตั้งนานไหนบอกว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้อ่ะ
เขาบอกเขาตัวเขาก็มีของขวัญแล้วไงพี
ตัวเขาคือของขวัญ
เออ
พร้อมสายพันเอ ก็ไม่ไม่ต้องซื้อของขวัญหรอกครับหมายความว่าจริงๆแบบว่ากลับมาก็ดีใจก็คิดถึงเขาเหมือนกัน ไม่เขินอ่ะไม่เขินอ่ะ หนูก็คิดถึงเขาหนูก็คิดถึงเขา แต่เขาคิดถึงหนูเปล่าไม่รู้ไง
เขาคิดถึงเราไงเขาคิดถึงเราเขาคิดถึงเราเหมือนกัน
ก็หายป่วยไวๆจะได้แบบว่า เดี๋ยวจะไปกอดหนึ่งที
เวลาเขาเปิดเขาอ้อนไหม
อะไรนะครับ
เวลาเขาเปิดเขาอ้อนไหม
เขาป่วยเขาอ้อนไหมเขาป่วยเขาน่าจะแบบว่า ดีเลย ก็เขาป่วยเขาจะเขาจะไม่ค่อยอ้อนนะส่วนใหญ่เขาหลับครับผมเขาน่าจะเพลียๆครับ
พี่พีขาดขาดบิวกิ้นได้ไหมเขาบอกเขาขาดหนูสั้นๆพอได้แต่ถ้ายาวๆเนี่ยเขาจะเหงา
ให้เขาขาดหนูยาวๆเขาจะเหงา
ชีวิตไม่มีสีสัน หนูขาดเขาได้ไหมอ่ะ
แต่สำหรับหนูชีวิตหนูขาดเขาไม่ได้นะ ก็เขาเป็นคนสำคัญเขาเป็นคนสำคัญ
ไปสัมภาษณ์กันต่อ เพลงเออชัดที่พี่เลยที่บอกที่ถ่าย เอ็ม วี เพลงไปเพลงหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นเพลงจะออกช่วงปีใหม่เลยหรือว่าหลังปีใหม่เลย
ก็จะเป็นช่วงหลังปีใหม่ต้นปีครับผมต้นปีหน้าก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จไปแล้วเป็นซิงเกิลใหม่เลยครับ หลังจากอัลบั้ม Undress จบอันนี้ก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่จะเปิดตัวในอัลบั้มถัดไป
เขาเปิดมาปีใหม่ก็ได้ซิงเกิลใหม่มาเลย
ก็ได้ซิงเกิลใหม่เลยทำงานทุกวันจริงๆแล้วก็ปีใหม่ปีหน้าก็จะเป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตแบบเยอะมากๆเลย
ซิงเกิลใหม่จะเป็นไงฮะสำหรับ
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับก็จะเป็น เอ่อตัว เอ็ม วี เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากทุกๆ เอ็ม วี ที่ถ่ายมาเลยมันก็จะมีความเป็นยังตอบเอ็มพูดไม่ได้เนาะ ความใหม่ๆแล้วกันเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
พระเอก เอ็ม วี ยังจึ้งเหมือนเดิมไหมคะ
รอบนี้ก็จึ้งอยู่
<laughs> เมื่อไหร่จะชวนเขามาเล่นสักทีพระเอก เอ็ม วี ของเรา
เขายังไม่เห็นพาหนูไปชวนหนูไปเล่นเลย แต่เดี๋ยวจะต้องแบบว่ามีแบบว่าโปรเจกต์อีกหลายๆอันเลยครับที่ต้องแบบว่าร่วมทำด้วยกันก็ จะได้ไม่เบื่อไง เดี๋ยวแฟนๆเบื่อเห็นหน้าบ่อย
เขาบอก เอฟ ซี เขาแบบไม่ได้ลงทุนมหาศาล
เออสู้สู้สู้พีพีไม่ได้
โถพี่หนูไม่ใช่แบบว่าผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะ จะมีตรงมีตังแบบนั้นน่ะ เอ็ม วี เขาลงทุนเท่าไหร่พันกว่าล้านหรือเปล่า
เขาบอกว่ายังไงก็สู้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ได้สำหรับ เอ็ม วี ของเรา
พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ก็แบบว่าทำแบบเท่าที่จะทำได้ทำให้ดีที่สุดมากกว่า
โอเคนะ โอเคขอบคุณค่ะ พี่ครับพี่
ทุกคนต้องพาดหัวข่าวว่า
ถ้าดูข่าวว่า
อยู่ขาดเขาไม่ได้
หนูขาดเขาในชีวิตไม่ได้ ขาดเธอเหมือนขาดใจ
มีเนี่ยนะ โอเคเรียบร้อย
พี่ก็มีด้วย